มีน้องทักมาปรึกษาว่าขอวิธีจำแม่นหน่อยครับพี่ ผมเรียนบทนี้น่าจะ 3-4 รอบแล้วครับพี่ยังลืมเนื้อหาอยู่เลย ต้องบอกก่อนว่าตอนที่พี่อยู่ม.6 เนี่ยพี่เป็นคนความจำสั้นจำได้ว่าบทแคลคูลัสเนี่ยพี่เรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกน่าจะมี 3-4 รอบอะยังลืมสูตร diff ยังลืมสูตร integrate ยังลืมเนื้อหาอยู่เลย ทีนี้พี่ไปพบเคล็ดลับอยู่อันหนึ่งเป็นเคล็ดลับการจำแม่นซึ่งพี่ชัวร์ว่าทุกคนใช้แล้วทำตามแล้วเห็นผลแน่นอน นั่นก็คือไม่ว่าเราจะเรียนของที่โรงเรียนจบหรือเรียนพิเศษจบเนี่ยให้เรากลับมาทำซ้ำภายใน 24 ชั่วโมงอย่าเกิน 24 ชั่วโมงนะและคำว่าทำซ้ำในที่นี้คือเอาที่เราเรียนนี่แหละเอาที่อาจารย์สอนเอาที่ครูสอนนี่แหละเอาโจทย์มาทำแต่ปิดเฉลยนะปิดเฉลยแม่งดูแต่โจทย์เลยเฮ้ยแม่งแทนยังไง x หายังไงนู่นนั่นนี่ทำแล้วก็มาเช็คว่าเหมือนเขาไหมข้อนี้แม่งสอนอะไรใช้สูตรอะไรใช้สมบัติอะไรทำอย่างเงี้ยภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากเรียนจบเท่านั้นแหละน้องจะเห็นผลว่าจากคนที่เรียนแล้วลืมเรียนแล้วลืมจำไม่แม่นเลยจะกลายเป็นคนที่จำแม่นจำยาวได้ถึงวันสอบแน่นอนครับ